เราไม่ตัดเราจับมันผูกกันได้ไหม
จะไปปลูกทำไม
ทวดแล้วนะ นี่สิ่งนี้มันทวดได้เลยเหรอ
บาอย่าขู่ไหนว่าดูหนมเทียนโอน
ในนมเทียน
น้องโอเรียกบรรดาญาติโยมมา
วัน
เร็วๆเขาจะได้กินกัน
บันทึกไว้นะ ข้าวสารนี่หุงใส่บาตร
เอาไว้ดูสุขภาพแข็งแรงแค่ไหน แล้วเดี๋ยวไป ไปรถได้
พระรามหก
มันมีถึงมีมันมีมีพระรามคนแม่จะไปจ้า
มีเหรอ มีเรื่องน่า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 ตลกอะ
ครับ
หรือหรือเป็นความสุข
เป็นความสุขเล็กๆน้อย
ส่งมากินเกียร์อยู่อีกที่แต่เช้าเลยนะ
ไปไหน
เดี๋ยว
อ๋อ
เริ่มเริ่มไม่ค่อยมีละ
อืม
ใช้หมดยังฮะ
แต่ให้คนอื่นไปเขาใช้หมดแต่ว่าของกระดูกยังไม่หมด
เหรอ ไปแช่ฟรีซไว้นะ
แช่ฟรีซไว้ คนอื่นนะโหกินโหดมาก
เงา
ไม่ให้อีกแล้ว
โอว่ามันมันหอมแต่โอไม่ค่อยชอบ
อืม
มันก็เปรี้ยวๆดีหอม
ใช่
นี่ไงพูดถึงมันตายยากมากเลยคือมัน คือมันเลย
ๆเดี๋ยวมันโดนหน้ารถ
อยู่เย็นเป็นสุขคิดอะไรผมมันจะอยากได้หญิงได้อยากได้ชายได้เอาแฝดเธอ มาเธอก็ลาออกมาเลี้ยงลูกแล้ว หาเช่าบ้านด้วย ไม่ไหวแรกเกินไหม
พอว่าเปล่าเนี่ย